ข้อ2คืออาจารย์เคยบอก VI ไม่คาดการณ์ตลาด แต่ทำไมถึงล้างพอร์ต
ใช่
เพราะเห็น inverted yield curve แบบนี้ก็คือคาดการณ์ตลาดนี่ครับ
ถูกต้อง
ถ้าเราศึกษาหุ้นที่ถือมาอย่างดีและซื้อต่ำกว่ามูลค่ามีมอสทำไมถึงได้ล้างพอร์ต
ใช่ ถามดีมากครับ คำถามที่หนึ่งต้องบอกว่า ตอนที่พี่ล้างพอร์ตเนี่ยหุ้นมันถูกหรือเปล่าล่ะ ก็ต้องตอบก่อนว่าตอนที่พี่ล้างพอร์ตเนี่ยราคาหุ้นก็ไม่ได้ถูกนะครับราคาหุ้นก็ fair price over price อย่างนี้ นะข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่หนึ่งนะครับคือราคาหุ้นมันก็แพงนะครับคือตอนซื้อเราซื้อถูกไงถูกต้องไม่ผิดนะแต่ตอนที่เราขายเราไม่ได้ขายตอนถูก
อืม
<laughs> เราขายตอนแพงนะเราขายตอนแพงแล้วตอนที่มัน over price ตอนที่ โลกมีความกังวลมากๆประเด็นที่2คือ VI เนี่ยเราไม่คาดการณ์อนาคตถูกต้อง 100% แต่พี่ถามว่า
อืม
พี่คิดว่าประโยคนี้
อืมอืม
มันไม่ได้ถูกต้องมันไม่ได้ถูกต้องตลอดเวลา พี่ถามแบบนี้พี่ถามว่าถ้าเราไม่คาดหวังอนาคต เราซื้อหุ้นอะไรก็ได้ แล้วเราได้ผลตอบแทนที่เยอะๆดีๆได้ยังไงคือความหมายคืองี้เอาใหม่ ยังไงก็ตามเบิร์ดพี่คิดว่า VI เนี่ยต้องคาดหวังอนาคตไกลๆ อนาคตไกลๆไม่คาดการณ์อนาคตใกล้ๆเพราะมันไม่มีใครรู้ถูกปะ
อืม
แต่มันก็ต้องคาดหวังอนาคตไกลๆอยู่ดี
ไอ้คำว่า ไม่คาดการณ์ตลาดเนี่ยคือแบบใกล้ๆ
ใช่ใกล้ๆถูกต้องครับว่าเอ๊ะใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่คาดการณ์แต่อนาคตไกลๆเนี่ยคาดการณ์ว่าเอ้ยบริษัทนี้ธุรกิจนี้เอ้ยแข็งแกร่งเอ้ยสามารถเติบโตได้คาดการณ์อยู่ดีถูกต้องไหมครับคาดการณ์อยู่ดีแต่ไกลๆ ไกลๆแต่สิ่งที่พี่ action เนี่ยเป็นระยะใกล้แน่นอนถูกต้อง 100% เลยนะครับทีนี้จะบอกเบิร์ดว่าอย่างนี้ว่า
เดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงก่อนว่า เอาให้มันชัดๆว่า
ได้
เพราะว่าตลอดทั้งคลิปเนี่ยเราก็นั่งคาดการณ์กัน แล้วก็เป็นการคาดการณ์ปีหน้าใช่เปล่า
ใช่ถูกต้อง ใช่ซึ่งระยะใกล้ด้วยนะ
เออไอ้ คำว่าคาดการณ์ตลาดใกล้ๆนี่นิยามมัน คือยังไง
ได้ครับประมาณ1ปี
ก็คือปกติเนี่ย
ประมาณ 1 ปี
VI ไม่ควรทำใช่ไหมไอ้ทั้งคลิปเนี่ย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
<laughs> ไอ้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ถูกต้องพูดเลยถูกต้องถูกต้อง
อา
ไม่ควรทำ
ๆทำไมอะ
ไม่ควรทำ แต่ว่าคือเดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อไงเบิร์ต
เออๆ
คืออย่างนี้เอางี้ทีละประเด็นเบิร์ตใจเย็นทีละประเด็นเบิร์ตเริ่มกังวลแล้ว
เออ
ประเด็นแรกเอาเรื่องคาดการณ์ก่อน
ครับ <chuckles>
ให้รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย VI เองอ่ะก็คาดการณ์อนาคตไกลๆ
อืม
แต่ไม่คาดการณ์อนาคตใกล้ๆ
อืม
ภายใน1ปีข้างหน้าเนี่ยไม่คาดการณ์เพราะไม่มีใครรู้จริงๆนะครับ
อืม
แต่พี่จะบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้ครับเบิร์ตพี่คิดว่านักลงทุน VI เองเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับเบิร์ตมันจะมีหลักการในการลงทุนนะครับเบิร์ตอีกแขนงอื่นครับเขาเรียกว่า top down analysis พวก momentum investor นะครับพวกนี้จะเป็นการวิเคราะห์แบบ
อืม
top down วิเคราะห์เศรษฐกิจ เหมือนที่เราทำกันวันนี้ทั้งคลิป
อืม อา
พี่บอกว่ายุคใหม่ๆเนี่ยพี่เชื่อว่านักลงทุนแต่ละคนเนี่ยก็จะเริ่มเติมความรู้เติมเทคนิคเข้ามาเรื่อยๆเช่น เราเติมความรู้ทาง top down การวิเคราะห์เศรษฐกิจเพิ่มเข้ามาอันนี้เป็นของ
อืม
top down เลยเป็นของโมเมนตัมเลย ซึ่งเราก็เอามาใช้ให้แบบประยุกต์กัน ทำให้เราทำให้เกิดแล้วประโยชน์คือ ทำให้เรารู้จังหวะในการลงทุนมากขึ้น
อืม
ทำให้เรารู้จังหวะในการลงทุนมากขึ้นนะทำให้เราลงทุนใน timing ที่มันดีมากขึ้น ข้อที่1นะครับ
อืม
ข้อที่2เนี่ยวิทยาหลายคนเนี่ยนักลงทุนหลายๆคนก็จะเริ่มเรียนรู้เทคนิคมากขึ้น ก็ให้เรารู้ว่าอ๋อก็เป็นเรื่องของ
อืม
ให้เราได้เข้าใจคนอื่นเบิร์ต เข้าใจคนอื่นว่าเนี่ยพวกเก็งกำไรคิดอะไร
อืม
โมเมนตัมคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอารมณ์มันเหมือนพี่รู้สึกว่ามันเหมือนอารมณ์แบบเหมือนรู้เขารู้เราอะเบิร์ต นึกออกปะครับ
อืม
รู้เขารู้เราถ้าเราไม่รู้คนอื่นเลยอะพี่ยอมรับเลยนะว่า5ปีแรกอะพี่ไม่มีศาสตร์พวกนี้เลย ไม่มีวิเคราะห์เศรษฐกิจไม่มีเทคนิคเลย <coughs> นะครับ5ปีแรกแล้วเราก็ดุ่มๆของเราไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็บังเอิญ success แต่ว่าหลายๆครั้งอะเราไม่รู้เหตุผลครับเบิร์ตเชื่อไหมเบิร์ต5ปีแรกเนี่ยพี่กำไรหลายสิบเด้ง
อืม
พี่คิดว่าตัวเองเก่งพูดตรงๆนะ
อืม
แต่5ปีหลังเนี่ย <coughs> อาจจะพี่ลงทุนมา15ปีนะ5ปีตรงกลางเนี่ยเราก็แบบ5ปีแรกเนี่ยพี่มั่นใจมากว่าตัวเองเก่ง5ปีที่2เนี่ยพี่สับสนเว้ย
อืม อืม
สับสนเนี่ยเดี๋ยวทุกคนต้องเจอแหละนะครับสับสนเพราะผลตอบแทนเราเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดี5ปีที่2 เนี่ยผลตอบแทนพี่ไม่ค่อยดี
อืม อืม
แล้วก็5ปีที่3เนี่ยเราเริ่มตกผลึก หลังจากที่พี่เนี่ยศึกษา อะไรวะศาสตร์แขนงอื่นๆเพิ่มขึ้น
อืม
มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจโลกทั้งสองฝั่ง โลกทั้งฝั่งของ VI โลกทั้งฝั่งของพวกเทคนิคของพวกเก็งกำไรมากขึ้น
อืม
มันเห็นโลกเต็มใบมากขึ้นมันเลยทำให้เรารู้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่เราเคยได้มาเมื่อปี5ปีแรกอะที่มันเยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งอะพูดตรงๆเลยนะครับ เพราะโชคด้วย
อืม
โชค เพราะว่าในช่วง5ปีแรกของพี่เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายอะมันลดมันลง มันภาพตรงข้ามกับตอนนี้เบิร์ต
อืม
มันภาพตรงข้ามกันน่ะ
อืม
คือภาพตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้น หุ้นก็เลยลงใช่ปะแต่5ปีแรกอะภาพมันตรงข้ามกันคือดอกเบี้ยมันลงหุ้นมันก็เลยขึ้นเยอะ
อืม อืม
นั้นปฏิเสธไม่ได้นี่พี่พูดตรงๆเลยนะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่า5ปีแรกของเราเนี่ยเราก็บังเอิญด้วยส่วนหนึ่ง ครับ
อืม
ลงด้วยส่วนหนึ่งครับประมาณนี้ถึงแม้ว่าเราจะเลือกหุ้นที่ก็โอเคแหละถูกต้องระดับหนึ่งเพราะว่าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยมันก็ติดแบบ top เลยอะว่าเติบโตเยอะมากๆในแบบ top 5ของทั้งตลาดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเลือกได้ถูกตัวด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็โชคดีด้วยครับเบิร์ตว่าสุดท้ายเชื่อไหมว่า5ปีหลังเนี่ยพี่เพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ได้เก่งอะไรเลย เราแค่มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีวินัย
อืม
ในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เราแค่เลือกผู้บริหารที่ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายเนี่ย
อืม
คนที่เก่งอะคือผู้บริหารที่เขาสามารถนำพาธุรกิจอะให้ success ตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ได้
อืม
เออ เนี่ยการเข้าใจภาพรวมจึงเป็นสิ่งที่พี่คิดว่าก็
แต่ก็ การยากก็คือการเลือกไง ไอ้ความยากก็อยู่ตรงนั้นด้วยไง ใช่เปล่าครับเลือกว่าผู้บริหารคนไหนบริษัทไหนอย่างเงี้ย
อา
เออ
ใช่แหละๆ
คือถ้ากลับมาสรุปประเด็นเนี้ยจริงๆฟังดูสรุปยากเหมือนกัน คือพอเป็น VI อะ คือเหมือนตอนเนี้ยจากที่ฟังคือ VI มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ว่าคนนั้นเป็น
ใช่
VI มันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่เราเข้าไปเรียนรู้แล้วเราก็เอาข้อดีของมันมาใช้ก็คือ
ถูกต้อง ใช่
ซื้อให้ต่ำกว่ามูลค่า
ซื้อถูก ใช่ครับวิเคราะห์ปัจจัยเชิงคุณภาพอืม
เออแล้วก็ วิเคราะห์ปัจจัยเชิงคุณภาพ มองเรื่องธุรกิจมองเรื่องเราไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจการดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองภาพยาวๆเพราะว่าภาพยาวๆอะมันเปลี่ยนแปลงยากกว่าภาพสั้นๆอย่างเช่นยกตัวอย่างพวก
อืม ใช่ ถูกต้อง
ประชากรศาสตร์สังคมผู้สูงอายุ
อืม
ไอ้ยุคเทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านเด็กเกิดน้อยอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้โลกร้อนอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อืม อืม
พลังงานทดแทนอะไรพวกนี้ครับไอ้พวกนี้คือประชากรไอ้พวกนี้คือภาพใหญ่ภาพยาว
ครับ
ซึ่งถ้าภาพใหญ่เนี่ย สมมติภาพระยะสั้นมันผิดไปบ้างในช่วงสั้นๆแต่ภาพใหญ่มันยังไปได้อะค
อืมื
อมันลดโอกาสพลาดใช่ไหมครับ แต่ถ้าภาพยาวนี่ไม่มี
ใช่
backup อะไรเลยแล้วเรา bet กับไอ้ภาพสั้นอย่างเดียวอะ คือเนื่องจากมันคาดการณ์ยากมันก็
ถูกต้อง
มีโอกาสพลาดพลาดเสร็จปุ๊บอะ มันไม่มีภาพยาว backup เนี่ยคือธุรกิจมันไม่ได้แข็งแรงจริงๆอะมันก็จะกลายเป็นเหมือน
ใช่
หลายๆ หุ้นหลายตัวที่เราเจอโศกนาฏกรรมกันปีเนี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นแต่นั้นมันเรื่องอื่นๆด้วยนะ
ใช่
ก็อาจจะสรุปได้ประมาณนี้ซึ่งก็กลายเป็นเราก็ศึกษา แต่แขนงไปเรื่อยๆเมื่อวานนี้เพิ่งทำโพสต์ชาลีมังเกอร์
ใช่
เขาก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็คือแบบเขาก็ศึกษาหลายศาสตร์เรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องประวัติศาสตร์
ใช่ ใช่ ใช่
วิทยาศาสตร์อะไรทั้งหมดอะพฤติกรรมคนเพื่อลงทุนได้ดีขึ้น
ใช่ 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 ใช่ถูกต้อง
อืม
เนี่ยอันนี้พี่อันเนี้ยพี่นิยามอันเนี้ยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ <clears throat> เป็น VI Modern VI เนี่ยขนาดมังเกอร์ก็ยังเป็นเลย
อา
คือยุคนี้มันพี่ว่ามันโลกมันเปลี่ยนอะเบิร์ต โลกมันมีวิวัฒนาการนักลงทุนก็เช่นกัน
อืม
คือเรามองย้อนไป20ปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า นักลงทุนส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจการลงทุนในหุ้นมากนัก
อืม
เออนะครับเอาเฉพาะเมืองไทยดีกว่า ระ <chuckles> ดับอเมริกามันเข้าใจไปหมดแล้วนะครับอเมริกาเนี่ยการลงทุนการเข้าใจการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันน้อยอะนะครับมันเลยทำให้
อืม
มันการลงทุนมันก็ง่ายอะนะเรารู้แค่ศาสตร์เดียวก็พอแล้วนะ
อืม
แต่พอนับวันเนี่ยเราอย่าลืมดิ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย YouTube เนี่ยพี่สังเกตได้เลยเบิร์ตตั้งแต่ยุค YouTube มันเกิดเนี่ยนะครับมันทำให้ความรู้มันเข้าถึงเราง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
มันก็เนี่ยลองดูดิใครฟังคลิปเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โฮนี่มันคือความรู้แก่นที่เป็นแก่นของการลงทุนแล้วอะ เออ
อืม
เนี่ยความรู้มันเยอะแยะไปหมดเลยเต็มยูทูบเลยหมดเลยงั้นคำถามคือ ความไม่รู้ของนักลงทุนมันน้อยลงอะ ลองนึกภาพดิแล้วเรามีความรู้เท่าเดิมอะมันจะเรายังสามารถสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าค่าเฉลี่ยได้อีกเหรอ
อืม
นึกออกเปล่าครับมันก็ต้องหาอะไรมาเติมอะนึกออกไหมครับ เออคือคนเราต้องพัฒนาตลอดเวลา เรามีความรู้ชุดเดิมอะมันเพียงพอแล้วเมื่อ20ปีที่แล้ว
อืม
แต่ยุคนี้พี่ว่ามันพูดตรงๆเลยนะพี่กล้าพูดว่ามันไม่พอนะ
อืม อืม
ที่จะมีผลตอบแทนเหนือค่าเฉลี่ยได้นะครับ ใช้คำนี้นะ อืม
อืมอืม
พี่ว่าไม่พอนะครับ
อืม
อืม ครับเหตุผล
อ่ะโอเค